สวัสดีครับ ผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการมัดเบ็ดตกกุ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ เราจะแอคเสียงหล่อทำหอยเลย ก็คือหลายๆคนนะครับที่สนใจในการตกกุ้งนะครับ เราก็หาเป็นอุปกรณ์นะครับ อันนี้คือเป็นอุปกรณ์สำเร็จนะครับ เราหาซื้อได้นะครับ จากทางในอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็ตามร้านตกปลานะครับ เรามาดูกันว่าไอเซ็ตหนึ่งชุดหนึ่งตัวเนี่ย มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมามัดกันให้ดูนะครับ โอเคครับ เริ่มต้นก็คือเราก็ต้องมีทุ่นนะครับ อันนี้คือทุ่น เขาเรียกทุ่นใบไม้นะครับ แต่อันนี้มันทำเป็นรูปหัวใจนะครับ ก็ดูก็โอเคดีนะครับ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ แต่ก็เห็นทุกคนเขานิยมใช้กันนะครับ ก็เลยสนใจแล้วไปเจอมาพอดีก็เลยอ่าลองมาใช้ดูนะครับ สักอันหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ อันนี้ยังอยู่ในชุดสายหน้านะครับ ชุดสายหน้าก็คืออันนี้จะเป็นสาย พี อี นะครับ เป็นสาย พี อี อ่า อันนี้ผมไปซื้อมาขนาดมันเล็กเป็นพิเศษนะครับ คือจะเล็กกว่าสาย พี อี ที่ใช้ตกปลาช่อนนะครับ อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็น พี อี สี่ นะครับ แต่อันนี้เล็กยิ่งกว่า พี อี สี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ดีไหม แต่เท่าที่ศึกษาดูก็น่าจะโอเคนะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นตัวถัดมานะครับ ก็ต้องเป็นตัวเบ็ด ตัวเบ็ดนะครับ ผมใช้เป็นของ Owner นะครับผม ขนาดเบอร์ เจ็ดจุดห้า นะครับ เป็นเบ็ด เบ็ดเล็บเหยี่ยวนะครับ อ่า นี่เขาเรียกเบ็ดเล็บเหยี่ยวนะครับ อ่า เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มหัดตกกุ้งนะครับ ก็อาจจะใช้ตามก็ได้ครับ อ่า เบ็ดเล็บเหยี่ยวนะครับ คือมันจะมีจะงอยตรงนี้นะครับ อ่า ลองสังเกตดีๆครับ มันจะเหมือนเล็บเหยี่ยว ซึ่งในการตกกุ้งผมถ้าตกกุ้งบ่อนะครับ อ่า บ่อที่ผมตกอยู่เป็นประจำนะครับ มันก็จะเป็นเบ็ดที่เหมาะสำหรับบ่อนะครับ ที่ผมไปตกประจำ เพราะว่าการกินของกุ้งส่วนใหญ่บางทีมันก็เดินชน บางทีมันก็ไม่ได้กินครับ ก็อยู่ที่ว่าบ่อไหนกุ้งมันนิสัยเป็นยังไงนะครับ ก็เลือกใช้ตัวเบ็ดให้เข้ากับตัวกุ้งที่ตกนะครับผม โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวตะกั่วฟิลนะครับ โอเคนะครับ ตะกั่วฟิลนี่ผมจะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับ ซึ่งถ้าตามตลาดแล้ว มันจะเป็นตะกั่วฟิลเบอร์ หนึ่งจุดสอง นะครับ ซึ่งผมลองเอามาพันแล้วมันใหญ่เกินไป มันไม่ได้เรื่องนะครับ ก็คือมันใหญ่ไปแล้ว มันหนักอะครับ ทุ่นมันเสียอาการนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องหาตัวที่เล็กลงมาหน่อยนะครับ โอเคครับผม หลังจากนั้น อ่า ก็จะเป็นสายนะครับ สายที่เราจะใช้นะครับ เป็นของโฟกัสนะครับ คือไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้ครับ แต่ขอให้เป็นสายที่เส้นเล็กๆนะครับ อันนี้สี่ปอนด์นะครับ ก็คือสายมันเล็กมากครับ เออ ลักษณะสายมันก็จะ อ่า เล็ก เล็กแล้วก็ลื่นนะครับ คือเวลามัน มันก็จะลดแรงปะทะน้ำนะครับ เวลาเราชั่งกุ้งเราทำอะไรนะครับ กุ้งมันก็จะไม่ค่อยตกใจ หลังจากนั้นนะครับ นี่คือครับ กาวตาช้างครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเอามาใช้ทำอะไรนะครับผม กาวตาช้าง ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นลูกหมุนครับ ลูกหมุนนี่ผมก็ใช้เป็นเบอร์ที่เล็ก เล็กมากครับ เล็กแทบจะไม่มีน้ำหนักเลยนะครับ คือตัวเล็กมากครับ คือเราต้องเน้นเบาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า อ่า เราจะถ่วงน้ำหนักไปที่ตัวของ เบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดตกกุ้งนะครับ เพื่อที่จะถ่วงให้น้ำหนักมันไปที่เบ็ด เวลาเราตกกุ้งนะครับ เวลาเราถ่วงน้ำหนัก ถ่วงที่ตัวเบ็ดจะดีที่สุดครับ ถ้าไปถ่วงที่ลูกหมุนมันจะ ไม่ค่อยดีครับ เวลาวัดแล้วมันจะแกว่งครับ มันจะเสียอาการครับ ก็คือเอาเป็นว่าวัด อ่า มัดที่ตัวเบ็ดดีกว่า หลังจากนั้นนะครับ ตัวต่อไปครับก็คือ line stopper นะครับ อ่า line stopper มันเอาไว้ใช้ อ่า ใช้หยุด หยุดตัว ตัวเจ้าทุ่นเนี่ยแหละครับ ไม่ให้ทุ่นมันเลื่อนไปเลื่อนมาครับ อ่า ให้มันอยู่กับที่นะครับ ให้มันอยู่ในระดับน้ำที่ต้องการ แล้วก็ อ่า เป็นลูกปัดนะครับ คือใครจะใส่ก็ได้นะครับ ลูกปัด โอ้ เล็กมากครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ บางทีผมก็ไม่ใส่ และนี่ก็เป็นโลเก็บสายนะครับ อ่า ซึ่งตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลานะครับ ที่มีอุปกรณ์ตกกุ้งครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีขายนะครับ ก็แล้วแต่ร้านว่าราคาเท่าไหร่ แล้วอันนี้คืออุปกรณ์สำคัญเลยครับ ไม้จิ้มฟันครับ ไม้จิ้มฟันสำคัญมากครับ ในการที่เราจะมัดตัวเบ็ดนะครับ ผม เพราะมันเป็นตัวมันเล็กมากครับ อ่า และอุปกรณ์ถัดไปนะครับ ก็คือกรรไกร เอาไว้ตัดสาย พี อี นะครับ ซึ่ง ผมอาจจะ ถ่ายตอนมัดให้ดูไม่ได้นะครับ แต่ก็จะ ให้ดูนะครับว่าวิธีมัดเบ็ดของผมนะครับ ก็มัดตามเดี๋ยวนะครับ มือเดียวครับ มือเดียวก็จะแกะยากหน่อย นี่ครับ วิธีมัดเบ็ดนะครับ ก็มัด มัดตามอันนี้เลยครับ โอเคนะครับ มัดตามหลังซองเลย เดี๋ยวผม มัดตัวเบ็ด เข้ากับสาย พี อี ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะมัดกันยังไงต่อ อ่า ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ ถ่ายคนเดียวครับ ที่จับกล้องก็ไม่มี แต่โอเคครับ เดี๋ยวเรามามัดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม หลังจากที่เรามัดแล้วนะครับ อ่า เราก็มัดตามวิธีของซองนี่แหละครับ ก็มันไม่โฟกัสนะครับ ก็คือเราก็มัดตามหลังซองนี่แหละครับ อ่า เห็นไหมครับเนี่ย อ่า โอเคครับ เราก็มัดตามหลังซองนี่แหละครับ มันก็จะออกมาเป็นแนวนี้นะครับ คือ เวลาเรามัดนะครับ ให้ เอาเส้นเอ็นนะครับ มาไว้ข้างหน้านะครับ เพราะเวลามันฮุกนะครับ มันจะดึง เข้าปากพอดีนะครับ ว่ามันจะเข้าคมนะครับ อ่า ให้ เอ็นอยู่ข้างหน้าเสมอนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราตัดสายไปแล้วนะครับ สาย พี อี นะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ลักษณะตัวเบ็ดนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นเราจะมาถ่วงน้ำหนักนะครับ โดยที่ เราจะเอาตะกั่วฟิวนะครับ มาพันที่ตรงนี้นะครับ หรือถ้าหากว่าท่านใด มีเป็นลวดทองแดงนะครับ อ่า ก็ใช้เป็นลวดทองแดงนะครับ พัน อ่า มันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ดู ลวดทองแดง ลวดทองแดง เอ่อ นี่ครับ โอเค อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันจะใช้เป็นลวดทองแดงนะครับ ในการถ่วงน้ำหนัก ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราใช้เป็นตะกั่วฟิวนะครับ มันก็จะได้น้ำหนัก ที่ดี เอาไว้ลุยออก เอาไว้อะไรนี่ เจอออกใช่ไหมครับ มันก็จะลุยออกได้ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ทุ่นเราด้วยนะครับ ว่ามันรับน้ำหนักของไอ้ตัว ตะกั่วเนี่ยได้ไหม แล้วทุ่นมันเสียอาการหรือไม่ แต่คือเท่าที่ผมลองคิดๆดูแล้วนะครับ เจ้าทุ่น เจ้าทุ่นใบไม้นะครับ เจ้าทุ่นหัวใจนี้นะครับ มันน่าจะเบา เบาเกินไปนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นผมอาจจะถ่วงแค่นิดหน่อยนะครับ ถ่วงเจ้าตะกั่วฟิวเนี่ยนะครับ นิดหน่อยนะครับ เพื่อที่ให้มันลุย พอที่จะลุยออกได้บ้างนิดหน่อยครับ ผมไม่ได้ให้โดนออกพัดจนปลิวนะครับ เดี๋ยวผมมาลอง ถ่วงก่อนนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้นะครับ ผมก็พันเจ้าตะกั่วฟิวเรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยที่เราก็จะพันในลักษณะนี้ครับ พันอยู่ที่ประมาณโคนเนี่ยนะครับ เพื่อให้ตัวเบ็ดมันมีน้ำหนักครับ เวลาโดนออกโดนอะไรมันจะได้สู้ออกหน่อยครับ ไม่โดนออกพัด ปลิวง่ายๆนะครับผม ให้ดูนะครับ ลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะมัดประมาณคืบหนึ่งนะครับ โอเคครับ ประมาณคืบหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ โอเค แต่ผมขอเผื่อนิดนึงนะครับ เผื่อที่ว่า ผมจะเข้าปมนะครับ เดี๋ยวเราจะมามัดเจ้าตัวนี้เข้ากับลูกหมุนนะครับ โอเคนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผม หลังจากที่เรามัดแล้วนะครับผม เข้ากับลูกหมุนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือชุดสายหน้านะครับของเรา หลังจากนั้น เราก็จะมามัด ส่วนตัวนะครับ ตัวเบ็ดนะครับ โอเค เรา ผมแนะนำว่าให้ยาวสัก สอง เมตรก็ดีนะครับ สัก สองร้อย เมตร จะพูดไงดี เอ่อ สอง เมตรดีกว่านะครับผม คือคันของเรามัน หนึ่งจุดแปด เมตรใช่ไหมครับ แต่เท่าที่ผมลองไปตกตกดูแล้วนะครับ เวลาเรามัด สั้นกว่าคัน นะครับ มันจะมีปัญหาคือ สายมันสั้น แล้วบ่อมัน บ่อมันกว้าง แล้วบ่อมันลึก แล้วทีเนี้ยมันไม่มีสายที่จะส่งไปนะครับ มันก็จะตกได้แค่ใกล้ๆ เพราะฉะนั้น ผมผมแนะนำว่าเอาให้ชัวร์นะครับ ก็คือ อ่าให้สายมันเลยคันมาสัก สักฝ่ามือหนึ่งนะครับ ให้สายมันเลยกับคันนะครับ สักฝ่ามือหนึ่ง หรือไม่ก็คืบคืบหนึ่งยาวๆหน่อยครับ คืบยาวๆหน่อยครับ เผื่อมันนิดนึงนะครับ เราจะได้มีสายนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ คิดว่ามันยาวไปก็ให้สายครับ ยาวเท่าคันครับ แต่โดยความรู้สึกผมนะครับ ผมคิดว่าสายที่มันยาว ยาวกว่าคันสักคืบนึงเนี่ย ผมว่ามันเหมาะกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวผม มาตัดสายเอ็นก่อนนะครับผม โอเคครับผม ผมก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ สายตอนนี้มันก็เอ่อไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ สายมันเล็กมากเลยครับ เล็กและบางมากนะครับ ใส่ stopper นะครับ เอ้ย ผมมัดผิดนี่หว่า คือตัวนี้นะครับ จริงๆอ่ะ เราจะทำเป็นห่วงนะครับ แล้วเราจะคล้อง คล้องกับมัน ตรงลูกหมุนตรงนี้นะครับ คือ เราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเบ็ดได้นะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผม มามัดให้ดูในคลิปถัดไปดีกว่าครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ เอาแบบผิดๆเนี่ยแหละครับ จริงๆมันก็ไม่ผิดหรอกครับ เอาตามตรงนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ ยังไงนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราผม มัดเข้ากับเอาสายนะครับ มัดเข้ากับตัวชุดหน้าก่อนนะครับผม โอเคครับผม หลังจากที่ผมมัด สายเอ็นเข้ากับสายหน้าแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเราก็มาใส่ทุ่นครับ เราจะทำการใส่ทุ่นนะครับ ก็คือให้เราใส่ line stopper นะครับ หนึ่งตัวก่อน ตามด้วยทุ่น แล้วก็ตามด้วย line stopper อีกตัวหนึ่งปิดท้ายนะครับ ปิดหัวท้าย เพื่อที่ไม่ให้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาใส่เลยครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็ เราก็มัดเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้คือชุดตกกุ้งนะครับ หนึ่งชุดนะครับผมถึงเอาไอ้เจ้า กาวตัวนี้ครับ กาวตาช้างนะครับมา เพราะว่านะครับ ผมก็จะทำการอัดกาวใส่ เจ้าตัวเบ็ดตัวนี้นะครับ เพื่อให้เงื่อนน่ะ เงื่อนมันไม่เลื่อนไปเลื่อนมาครับ ให้เงื่อนมันอยู่กับที่อย่างนี้ครับ เพราะเวลาตกมันจะได้เข้าเงื่อนอย่างเดียวครับ เข้าองศาที่ว่า จะตกกุ้งขึ้นมาได้ดีนะครับ โอเค แต่คือตอนเนี้ย ผมยังไม่อัดกาว เพราะว่าเราต้องมาตั้งทุ่นกันก่อนนะครับ ว่า ต้องมาดูอาการว่าทุ่นน่ะโอเคไหม นะครับ ว่ามันหนักไปหรือเปล่าครับ ไอตัวเนี้ยถ้าหนักเราก็ต้องเอา ตะกั่วฟิวออกครับ เพื่อให้ทุ่นอะมันสามารถรับน้ำหนักไอ้ เจ้าตัวตะกั่วได้ครับ ตัวเบ็ดได้นะครับ ชุดสายหน้าของเราได้ และให้อาการมันไม่เสียสมดุลนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองนะครับ ลองดูเช็คทุ่นกันก่อนนะครับ โอเคครับผม อ่า เราก็ย้ายมาที่ตู้กุ้งนะครับ ตู้กุ้งของผม ซึ่งผมก็เลี้ยงกุ้งนั่นแหละครับ แล้วก็ใช้เป็นที่ตั้งทุ่นด้วยครับ โอเคครับ อ่า เราเอาทุ่นเราใส่เข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ ลงน้ำไปแล้วครับ อ่า ทีนี้ครับ เห็นไหมครับว่า ทุ่นน่ะมันลอยนะครับ มันสามารถรับ รับน้ำหนัก อ่า รับน้ำหนักของเจ้าชุดสายหน้าของเราได้นะครับ เห็นไหมครับ แสงมันอาจจะย้อนหน่อยนะครับ คือ เราดูเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือชุดสายหน้าของเรานะครับ อ่า วิธี เช็คนะครับว่า เราจะตั้งทุ่นขนาดไหน ให้มันพอดีนะครับ ของผมนะครับ ของผมวิธีของผมนะครับ ก็คือ ดึงสายหน้านะครับ ให้มันถึงพื้นนะครับ แล้วก็ดูว่าทุ่นน่ะ มันอยู่อาการไหนนะครับ หมาหมาเห่าหมาเห่านะครับ แต่เดี๋ยวดึงแป๊บนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ ตั้งทุ่นเรียบร้อยนะครับ ก็คือตอนนี้ทุ่นมันก็นอนบนผิวน้ำแล้ว แล้วเรามาดูนะครับ อ่า นี่ชุด ลูกหมุนครับ อ่า เรามาดูตัวนะครับ ตัว ตัวเบ็ดมันจะต้องตั้งขนานกับพื้นอย่างนี้นะครับผม อ่า ถ้าตั้งขนานกับพื้นอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม อ่า ให้มันอยู่ทางองศานี้นะครับ เพราะเวลาเราดึงนะครับ เรากระตุกปึ๊ก มันจะต้อง ปึ๊กเข้านะครับ เข้า เข้าปากกุ้งนะครับ อ่า นี่ครับ ก็คือ เราดูง่ายๆนะครับ อ่า เราตั้งประมาณนี้ครับ ต็อปเปอร์นะครับ ประมาณตูดทุ่นจุ่มน้ำนะครับ ตูดทุ่นจุ่มน้ำนะครับ มันจะพอดี อ่า มันจะพอดีครับ ตูดทุ่นจุ่มน้ำ มันจะพอดีกับ อ่า ตัวนี้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะหนักไปนะครับ ผม เลยกะว่าผมจะเอา เจ้าตัวตะกั่วออกนิดนึงครับผม เดี๋ยวเราไปโมขั้นสุดท้ายนะครับ โอเค โอเคครับผม ตอนนี้ผมเอาตะกั่วฟิวออกไปข้อหนึ่งแล้วนะครับ อาการของตัวเบ็ดอ่ะมันก็โอเคขึ้นเยอะเลยครับ คือทุ่นมันก็จะรับน้ำหนักได้นะครับ นะครับ มัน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 เบลอครับ ดึงเข้ามาใกล้ๆนี่ครับ อ่าเนี่ยอาการมันก็จะโอเคครับผมให้มันตั้งอย่างเงี้ยครับ และทุ่นมันต้องนอนอย่างงี้ครับ เพราะเวลากุ้งกินใช่ไหมครับ เวลากุ้งกินอ่ะ อาการของทุ่นนะครับ แบบหนึ่งนะครับ มือเดียวครับ อ่า นี่ครับ เวลากุ้งกินใช่ไหมครับ อาการของทุ่นเนี่ย มันก็จะต้องอย่างนี้ครับ มันก็จะตั้งอย่างนี้ครับ มันต้องกระดกอย่างนี้ครับ นี่ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ อืม เนี่ย แล้วมันก็จะดำลงไปอย่างนี้ครับ นี่คืออาการของกุ้งกินครับ โอเค ตอนเนี้ยผมได้ ผมได้แล้ว ได้ตามที่ผมต้องการแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอัดกาวครับ แล้วก็ไปวิธีการสุดท้ายครับ โอเคครับ หลังจากที่เราไปตั้งทุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เราได้น้ำหนัก ที่ต้องการแล้วนะครับผม เราได้น้ำหนัก เราได้ balance ที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็มาอัดกาวกันครับ วิธีการอัดกาวก็เราจะทำการอัดกาวนะครับ โอเค มือเดียวครับ มันก็จะลำบากหน่อย อืม อืม โอเค ก็คือเราพยายามอัด อัดกาวตรงส่วนหัวเนี่ยนะครับ ปึ๊บ อืม โอเค อืม ให้มันอยู่นะครับ เนี่ย ให้มันอยู่ ให้มันอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วเราก็รอมันแห้งแค่นั้นเองครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม เดี๋ยวเรามามัด เดี๋ยวรอมันแห้งกันนะครับ เดี๋ยวเรามามัดตูดกันนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เรารอนะครับ หลังจากที่เรารอให้เบ็ดมันแห้งนะครับ เราก็มามัดนี่ครับปลายสาย โดยที่เราจะมัดเป็นห่วงแบบนี้ครับ นี้ครับ มันก็จะเอาไว้ ยึดกับตัวนี้นะครับ แล้วก็ เอาไว้ยึดกับปลายคันเบ็ดนั่นเองนะครับ อ่า มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใส่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า โอเคครับผม เท่านี้นะครับ เบ็ดเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับผม โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะมัด เบ็ดตกกุ้งกันเองได้นะครับผม แล้วคลิปหน้านะครับผมก็จะมาสอนมัดทุ่น แปลกๆอีกนะครับผม เดี๋ยวยังไงถ้าคลิปนี้ผิดพลาดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามแก้ไขนะครับ อ่า เดี๋ยวจะหาขาตั้งกล้องมาให้ดูนะครับ คลิป คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการลอง ลองถ่ายคลิปแรกก่อนนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณนะครับผม